กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับช่วงนี้เราจะได้ติดตามสถานการณ์การค้ามนุษย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
นะครับสถานการณ์การค้ามนุษย์นะครับตั้งแต่เรื่องของแรงงาน นะครับเรื่องของผู้หญิงเรื่องของเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งในภาคการประมง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พลเอกประยุทธ์ได้ออกมาพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เราจะได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ครับ
แล้ว ท่านบิ๊กเต่านะครับตอนนี้ท่านมาอย่างไรฮะ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับคุณสำราญครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ก็พูดถึงความสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์มีที่ไปที่มาอย่างไงครับท่านครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้เรื่องการค้ามนุษย์เป็นเรื่องเก่านะครับเป็นเรื่องเก่าที่ทาง กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ยเขาก็เพ่งเล็งเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
นะเป็นเรื่องที่ที่เกิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็การแก้ไข ที่ผ่านมายังยังไม่ได้ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะครับ ในเมื่อกลางปีที่แล้วก็เลย ถูกจัดอยู่ในระดับ tier สามก็คือคือไม่ก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหา
ล้มเหลว <laughs>
ก็คือคือมันแก้แล้วมันยังไม่ตรงจุดนะครับแล้วก็มันมัน
ครับ
มันไม่ทางรัฐบาลที่เข้ามาก็ทางตั้งแต่คอสอชเนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจังนะครับ
ครับ
คือเขาก็มีคำแนะนำในข้อกล่าวหาต่างๆเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์มีเจ้าที่รัฐไปร่วมเกี่ยวข้องก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดข้อทั้งหมดที่เขา ให้ข้อเสนอแนะให้เราแก้ไขมานะครับ
ครับ พอเราถูกจัดอันดับอยู่ในระดับในระดับ tier สามแล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยมันมีอะไรบ้างครับ
คือโดยหลักเนี่ยถ้าเราเรา ต้องถูกตัดสิทธิทางการค้าทาง สหรัฐอเมริกาก็จะตัดสิทธิ
ครับ
นะครับแต่เผอิญว่าตอนที่เรายังไม่โดนนะครับ ทางประธานาธิบดีสหรัฐก็ยังไม่ได้ประกาศที่จะ ตัดสิทธิทางการค้าหรือ
ครับ
ครับ
ลงโทษประเทศไทย
ครับ
เพียงแต่ให้เวลาในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาซึ่งเราคงต้องเร่งดำเนินการกันด่วนภายในในเดือนนี้นะครับ
อืม ซึ่งพูดง่ายๆว่าเขากาวหัวไว้แล้ว
เขาเขาเขาให้เวลา ให้เวลาถึงเดือนไหนท่านครับ
คือก็ถึงประมาณสักเดือนมีนาเมษานะครับแต่ว่ารายงานขั้นต้นที่ประเทศไทยต้องส่งไปให้กับทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและก็ท่านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ภายในวันที่สามสิบ
อืม
มกราคมครับก็รายงานเบื้อง
ครับ
อ๋อ
ต้น
ฮะมันยี่สิบเอ็ดข้อที่อเมริกาเขาบอกมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างพอพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าขณะนี้เนี่ยที่จะสอดคล้องกับข้อเสนอเขาเนี่ยฮะ
ครับ
คือโดยรวมๆเนี่ยเขาก็กล่าวหาว่าเรามีการใช้แรงงานเด็กใช้แรงงานประมงกับแรงงานบังคับ นะครับแล้วก็เรื่องของการหลอกลวง สตรีไปค้าประเวณี เรื่อง
ครับ
ต่างๆพวกนี้นะครับ เอาด้านแรงงานเนี่ยถ้าด้านแรงมันจะหลายด้านนะครับแต่ด้านแรงงานเนี่ยก็เราก็จะมีอยู่แปดข้อ
ครับ
สรุปภาพรวมๆคืออย่างลูกเรือประมงนี่ไม่มีสัญญาจ้าง
ครับ
ลงเรือประมงไม่มีสัญญาจ้างรัฐบาลไม่มีความพยายามในการปรับปรุงสภาพ อุตสาหกรรมประมง นะครับไม่ผ่านกฎหมายคุ้มครองแรงงานการจดทะเบียนแรงงานนี้คิดค่าธรรมเนียมมากเกินไป
ครับ
การออกกฎหมาย หักเงินสมทบเข้าเงินกองทุนคนต่างด้าวทำเป็นภาระกับแรงงานต่างด้าวมันก็จะทำให้เกิดแรงงานหักหนี้นำไปสู่การค้ามนุษย์ได้มีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
หรือการส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศก็ถูกนายหน้าคิดเงินแพงเกินกว่าที่กำหนด
อืม ครับ
มันก็ทำให้คนไปทำงานก็ ทำงานไปใช้หนี้ไปมันเสี่ยงต่อการถูกค้ามนุษย์โดยรวมๆเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่ผมเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้ลงมาเป็นประธานแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง แล้วก็ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาจนปัจจุบันเนี่ย ที่คอสช.เข้ามาแล้วก็เป็นรัฐบาลเข้ามาทำงานต่อเนื่องกันเนี่ย ก็มีแนวโน้มสัญญาณที่ดีค่อนข้างมากๆจากทางสหรัฐนะครับ
ครับ
คือเห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลมีความจริงใจลงมาแก้ปัญหาตนเอง
อืม
ท่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็แต่ละกระทรวงที่รับดำเนินการก็จริงจัง กระทรวงหลักๆก็จะมีกระทรวงแรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องสตรีเรื่องขอทาน ครับแล้วก็จะมีกระทรวง เกษตรโดยเฉพาะกรมประมงก็จะต้องเข้ามาร่วมกันอย่างจริงจัง
ครับ เพราะฉะนั้นท่านนายกในฐานะประธานก็คงสามารถที่จะบูรณาการปัญหาและก็หน่วยงานต่างๆได้ทั้งหมด
ครับก็ตามที่ท่านได้แถลงไปแล้วก็จะแบ่งอนุกรรมการออกเป็นห้าคณะ
ครับ
อืม
คณะที่ปราบปรามค้ามนุษย์เลยล่าสุดที่ตั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้าน เด็กแรงงานบังคับแรงงานประมงก็จะมาให้ทางกระทรวงแรงงานรับผิดชอบ
ครับ
ทางด้านสตรีก็เป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
อืม
เรื่องของการทำประมงผิดกฎหมาย นะครับไม่รายงานไม่ควบคุมเรื่องของ ไอ ยู ยู เนี่ย ก็เป็นทางกระทรวงเกษตรท่านรัฐมนตรีเกษตรท่านเป็นนะครับ
ครับ
และมีคณะด้านประชาสัมพันธ์และก็กฎหมายก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศท่านก็เป็นประธาน
อืม
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมเรียนว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็เริ่มมาจากที่เรารับจดทะเบียนต่างด้าว นะ One Stop Service ที่ทางคอสอชอได้เริ่มดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทาง กระทรวงต่างประเทศสหรัฐมีความพอใจแล้วก็ยกตัวอย่างประเทศไทยเป็นตัวอย่างให้ประเทศอื่นได้ได้นำไปเป็นตัวอย่างที่เราพยายามที่จะนำแรงงานที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยขึ้นมาให้ถูกกฎหมาย
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็ให้การคุ้มครอง ตามหลัก แรงงานสากลนะครับซึ่งอันนี้เราทำได้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะครับค่อนข้างมากเลยครับ
ครับ
อืม
ฮะ
อ่าพอท่านโทรศัพท์ไปนั่งรัฐมนตรีแรงงานปั๊บนี่ ประเด็นที่หนักใจที่สุดนะที่มันเชื่อมโยงกับปัญหาค้ามนุษย์เนี่ยคือประเด็นไหนฮะ
เพราะตอนนี้ท่านเรื่องค้ามนุษย์จะไม่ได้หนักใจมากเพราะสิ่งที่ทำเนี่ยก็ก้าวหน้าไปค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
เรื่องของแรงงานเด็กเนี่ยแรงงานเด็กนี่เป็นเรื่องของกระทรวงการกระทรวงแรงงานสหรัฐ
ครับ
เขา เอ่อ ก็ค่าโทษเราเหมือนกันตัดติด
เขาเน้น อ๋อ
สินค้าเหมือนกัน
ครับ คือแรงงานเด็กเขาให้ความสำคัญมากว่างั้นเถอะ
แต่น่าพอดีเสียงแถวนี้ดังนิดนึงนะฮะ
ครับครับ
ครับครับ
คือด้านแรงงานแรงงานเด็กเนี่ย
ในขณะ ครับ
เราก็โดนทางแรงกระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยเขา ให้ค่าโทษมาปี สองพันเก้า
อ๋อ
ครับ
ครับครับฮะ
ในขณะที่เรากำลังเข้มงวดกวดขันเรื่องการค้ามนุษย์จากความเพ่งเล็งของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าเราเห็นท่านรัฐมนตรีดูข่าวก็จะพบว่ามีการนำเอาชาวโรฮิงญานะครับขึ้นรถกระบะไป สี่ห้า คันและไปถูกจับได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
ยัดเยียดกันไปเต็มคันรถจนกระทั่งขาดอากาศหายใจเสียชีวิตกันไปหนนไปคนหนึ่งว่ากันว่าจะส่งคนเหล่านี้ไปทางตอนใต้ของประเทศไทยคือเข้าไปมาเลเซียต่อไปไอ้การเป็นทางผ่านก็ดีหรือการใช้แรงงานต่างด้าวในบ้านเราก็ดีเนี่ยตรงนี้ท่านมองปัญหายังไงดีครับท่านครับ
นี่แหละครับนี่คือประเด็นหลักเลยที่ยังยังเหลือคาใจกันอยู่เรื่องอื่นๆเราก็แก้ได้หมดเรื่องต่างด้าวนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
เรื่องของแรงงานเด็กนี่เราก็ออกกฎหมาย ตอนนี้กระทรวงแรงงานได้ผมได้ลงนามในกฎกระทรวงและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับเรื่องคุ้มครองแรงงานเกษตรเด็กห้ามต่ำกว่าสิบห้า แล้วก็ในคุ้มครองแรงงานประมงก็ห้ามต่ำกว่าสิบแปดซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรฐานสากลซึ่งทางสหรัฐก็พอใจ
ครับ
ครับ
ครับแต่ประเด็นปัญหาหลักที่คุณถนอมพูดถึงเนี่ย นี่แหละที่เขากล่าวว่าเขาเชื่อว่านะครับเขาเชื่อว่ามันมีเจ้าหน้าที่รัฐและก็มีขบวนการนำพาทั้งหลายที่ยังหลอกลวงค้าขายมนุษย์อยู่
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งเรายังต้องดำเนินการแก้ไข นะครับซึ่งก็มีการดำเนินคดีหลายๆคดีซึ่งแต่ละคดีก็มีความช้าบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เราเป็นเรื่องที่ท่านนายกได้สั่งการเด็ดขาดนะครับลงไปถึง ทุกทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแก้ปัญหาโดยเร่งด่วน
ครับ
เรื่องโรฮิงญาทราบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไปพัวพันอยู่ อยู่ไม่น้อยเหมือนกันจริงหรือเปล่าท่านครับ
เขาเขากล่าวหาไปอย่างนั้นไง
ครับ
ฮะ
แต่ทางเขาเชื่อว่าอย่างนั้นเราก็พยายามจะแก้ไขปัญหาแต่เขาก็ยังให้เราเร่งรัดเรื่องนี้ซึ่งซึ่งหาที่ผมคิดว่าแนวโน้มที่ดีครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ดำเนินการเต็มที่นะ
ครับ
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 พอเป็นพอเป็นรัฐบาลคสชแล้วเนี่ยเราสามารถจะให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารมาเป็นตัวช่วยในการสกัดไม่ให้ตั้งแต่
อืม
คือต้นน้ำก็คือไม่ให้เข้ามาในประเทศเรานะครับตามชายแดนหรือพอเข้ามาแล้วถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยหรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นมีการร่วมค้าแรงงานพวกนี้ด้วยเนี่ยจะเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นไหมครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้คสช.ก็ยังอยู่ครับก็ท่านนายกได้สั่งการเราก็ในส่วนที่ส่วนราชการพลเรือนเนี่ยปกติทำแล้วมันมีช่องว่าง
ครับ
ครับ
ก็อาศัยทางคสช.อย่างในส่วนของกระทรวงแรงงานเราเนี่ยนะครับ
อืม
มันมีปัญหาไอ้กระบวนการนำพาแล้วก็ โบรกเกอร์เถื่อนทั้งหลายเนี่ย โดยมีเจ้าที่รัฐร่วมเนี่ยผมก็ได้ตั้งได้แต่งตั้งคณะทำงานติดตามการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ที่เป็นภัยสังคมใช้ชื่ออย่างนี้เลยได้ตรงดี
ครับ
ไม่ต้องแปลมากนะครับ
อ๋อ ฮะ
ก็ให้ทางกรมนทาง ดี เอส ไอ ปปงแล้วก็ทางคสชเนี่ย ร่วมเป็นคณะทำงานก็ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้ว ก็คงติดตามกระบวนการทั้งหลายว่าเราต้องต้องดำเนินการให้ได้
อืม
ซึ่งจะเกิดผลดีต่อประเทศไทยของเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพ้นจากข้อกล่าวหาของทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อกี้ชื่อคณะกรรมการอะไรนะฮะ
ของอันนี้อยู่ภายใต้ คณะกรรมการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานที่ผมรับผิดชอบนะครับ
อ๋อ
คณะทำงานติดตามการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ที่เป็นภัยสังคม
อ๋ออย่างนี้เลยนะฮะเออ
ครับ
เอาชื่ออย่างเงี้ยตรงเวลาฝรั่งเขาแปลภาษาอังกฤษมันจะได้ชัดว่าเราเรามีเป้าหมายชัดเจนไม่ใช่ตั้งแล้วเป็นพระป่ากฐิน
ฮะ
อืมอืม
ครับ ครับ
ครับครับ
ถ้างั้นถ้าดูจากสัญญาณที่เรารายงานไปทางอเมริกานะครับตอนนี้ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น
เราก็ดีมากๆเลยแล้วทางเจ้าที่เขาส่วนก็เดินทางมาประเทศไทยมาให้คำแนะนำมาร่วมการทำเวิร์กช็อปด้วยกัน
ครับ
ครับ
ทางด้านกระทรวงต่างประเทศทาง
ครับ
กระทรวงเกษตรและทางกระทรวงแรงงานก็จะมี
อืม
เจ้าที่สหรัฐเข้ามาเขาเห็นความจริงใจของเราที่ได้ดำเนินการมาในรัฐบาลนี้นะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ดำเนินการอย่างเต็มที่เขาก็เข้ามาร่วมมือกับเราเต็มที่ผมคิดว่าแนวโน้มดีๆขึ้นมากๆครับ
ครับเอาล่ะ
ครับ ถามอีกสักสองประเด็นแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวขอขอ
ปีนี้เนี่ยค่าแรงจะยังไงครับท่านครับ จากสามร้อยจะมีจะจะอยู่คงที่หรือจะเพิ่มจะเติมยังไงไหมฮะเผื่อ
คือผมเรียนเรียนถนอมนะเดี๋ยววันหลังคงได้คุยกันออกทางรายการว่าเรื่องเรื่องค่าแรงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะว่าจากที่รัฐบาลก่อนเคยประกาศสามร้อยเนี่ย
ครับ
มันทำให้สภาพต่างๆมันไม่บนพื้นฐานความเป็นจริงเนี่ย หลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วก็ แรงงานต่างด้าวก็ เข้ามาประเทศไทยอย่างล้นมากเลยเพราะว่าค่าแรงจูงใจ
อืม
นะครับแต่จากวันนี้ไปข้างหน้าเราคงต้องพูดเรื่องความสามารถในการผลิตของแรงงาน
ครับ
นะครับเป็นประเด็นหลักของการจะขึ้นค่าแรงเนี่ยคือความสามารถของ ของแรงงานที่จะทำงานได้มีคุณภาพเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะได้ค่าแรงสูงขึ้น
ครับ อาจจะคิดเป็นชิ้นหรือเป็นผลงานไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแล้วก็แต่ละพื้นที่ของประเทศเนี่ยค่าแรงมันควรจะเท่ากันไหมนี่เขาตั้งวิชาการเขาก็มีข้อคิดเห็นว่ามันมันอาจจะต้องเป็นไปตามพื้นที่
ครับ
เป็นตามสภาพงานเป็นตามความสามารถการผลิต เพราะวันนี้มันมีตัวเลขว่าความสามารถในการผลิตของแรงงานไทยที่เขาเรียกกันว่า productivity เลยนะผลิตภาพแรงงานเนี่ย
ครับ
กับ กับตัวค่าแรงไม่สัมพันธ์กันของประเทศไทย
ครับ
ไอ้ตัว productivity เนี่ยมันมันขึ้นน้อยมากมันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับตัวค่าแรงถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ
อืม ครับ มันอาจจะสัมพันธ์กับว่าคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานมาสิบปียี่สิบปีนะครับได้สามร้อยเหมือนกันกับคนที่เพิ่งเข้ามาวันแรกหรือว่าเดือนแรกก็ได้สามร้อยเหมือนกันก็เลยทำให้ไอ้คนที่จะยกระดับตัวเองขึ้นไปเนี่ยก็ ก็ทำงานแบบเท่ากันหมด
คงคงไม่ใช่ประเด็นนั้นคือทำมาสิบปีมันต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะ
ฮะ
อืม
คือค่าแรงต้องแปรผันไปตามทักษะฝีมือที่เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็ความสามารถในการผลิตที่เพิ่มขึ้นมันน่าเราน่าจะคุยกันตัวนั้นมากกว่าที่จะคุยกันว่าค่าแรงจะเป็นเท่าไหร่ขั้นต่ำอย่างเงี้ย
ครับ อืม ฮะ งั้นก็แนวโน้มก็มีการปรับเปลี่ยนไปในลักษณะอย่างนั้น
นะครับ ครับครับใช่ครับวันนี้เราก็เร่งเรื่องเรื่องคุณภาพของการผลิต
ครับ ครับ
ความสามารถในการผลิตนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของกองทุนกองทุนที่ เงินออมแห่งชาติตกลงกับประกันสังคมนี่ตอนนี้สรุปกันยังไงครับท่านครับเบื้องต้น
คือท่านรัฐมนตรีคลังเคยมาคุยกับผมนะครับเรื่องกองทุนออมแห่งชาติกับประกันสังคมเนี่ย
ครับ
ผมก็เรียนท่านว่าอะไรก็ได้ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของการหวงผลประโยชน์เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ครับ
ทำยังไงก็ได้ที่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็มีความยั่งยืนแล้วกัน นะครับท่านรัฐมนตรีคลังท่านก็รับไปศึกษาอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
ครับคือทางทางประกันสังคมเราก็ต้องปรับตัวเองอีกเยอะครับเพราะว่ามันก็มีข้อกล่าวหาอย่างที่ว่า วันนี้ผมก็ให้ทางประกันสังคมทำเหมือน trip report นะครับเอาข้อสงสัยของประชาชนมาตั้งแล้วเราก็ทำตารางแก้ไขแล้วก็แจ้งให้ทราบ
ครับ
เช่นบริการเรื่องรักษาพยาบาลดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยที่คนเขาคาดหวัง
ครับ
นะครับแล้วเรื่องการใช้ดำเนินการอะไรอย่างโปร่งใสเนี่ยท่านปลัดกระทรวงแรงงานท่านเลขากระทรวงท่านก็เป็นดำเนินการอย่างเต็มที่ขณะนี้
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับขณะนี้
ครับ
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 ก็สุดท้ายจริงท่านครับท่านสุรศักดิ์ครับ เมื่อครั้งท่านเป็นปลัดกลาโหมก็แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของคสชนี่ ก็ได้เป็นแม่งานในการรวบรวมข้อมูลความเห็นการปฏิรูปด้านต่างๆนะทั้งแรงงานสื่อสารมวลชนด้านการเมืองด้านความมั่นคง
ครับ
ทีนี้ผ่านมาแล้วหลายเดือนนะมีสปชมีสนชอะไรเกิดขึ้นมีกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ ถ้า
ครับ
พูดในนามของ <coughs> นะคสชหรือคนที่ดำเนินการปฏิรูปมันตั้งแต่ต้นนี่ พอใจหรือไม่พอใจตรงไหนบ้างครับ ถึงวันนี้
คือในวันนี้ผมก็ยังมีตำแหน่งนั้นอยู่นะครับ
เป็น
เป็นประธานคณะสำนักงาน เรียกว่าปฏิรูปนะฮะ
อ่า
ปรองดองและการปฏิรูปนี่ยังเป็นอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอฮะอ่
ครับ
การเป็นของคสชยังเป็นอยู่ก็ติดตามอยู่แต่
า
เราก็มีผลงานแต่ว่าไม่ได้แจ้งให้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 ทราบเนื่องจากว่าเราก็รับฟังความเห็นของประชาชนแล้วก็ส่งไปได้ ทางสภาปฏิรูป
อืม
เพียงแต่เป็นรับความเห็นในประเด็นที่เราเห็นว่าสำคัญ
ครับ
แล้วก็หลายคนไม่สะดวกใจจะแสดงความคิดเห็นแต่ในเวทีอื่นก็จะมาที่กระทรวงกลาโหมครับ
ครับ
อ่าอ่า
ถามผมพอใจไหมก็คงพอใจในในรูปแบบที่เขาได้ดำเนินการประชาชนมีส่วนร่วมเยอะขึ้นเพียง
ครับ
อืม
แต่ที่หนักใจก็คือ อย่างที่เรียนแต่แรกสมัยเป็นปลัดกลาโหมเรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ยยาก
ฮะ อืม
มันต้องตั้งต้นจากทุกคนเนี่ยเห็นผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญเลยนะ
ครับ
ความเป็นตัวตนของแต่ละคนนี่ก็ต้องเอาวางไว้ก่อนเนี่ย
อ่า
แต่โดยทางปฏิบัติเมื่อรวมมาเป็นคณะเนี่ย หลายคนก็เอาความคิดส่วนตนเข้ามาเพื่อจะเอามารวมกันนี่เวลาคณะกรรมาธิการต่างๆเนี่ยเขาคิดต่างกัน
อืม
มันก็เลยดูขัดแย้งมากไปหน่อยแต่คิดว่าวันหนึ่งก็คงต้องลงตัวให้ได้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ประเด็นที่ห่วงก็คือทางสภาปฏิรูปหลายหลายคณะก็จะมาเก็บเกี่ยวเอาผลงานจากกระทรวงต่างๆไป
ฮะ
เอาเอาปัญหาในกระทรวงต่างทำงานเอาไปสุดท้ายก็บางบางที่ไม่เชี่ยวชาญก็มาขอคนของกระทรวงต่างๆเนี่ยทุกกระทรวงนะ
อืม
ไปเป็นกรรมาธิการชี้แจงข้อมูล
ครับ
บางเรื่องมันเป็นความคิดนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องปฏิบัติได้มันก็จะไปทำเสร็จแล้วก็มาเร่งรัดกระทรวงต่างว่าทำไมไม่ทำนู่นทำนี่
อ๋อ
อืม
มันก็เลย
อ๋อ
<laughs> คือเราต้องไปข้างหน้าผมยกตัวอย่างเช่นกระทรวงแรงงานของผมเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าจะปฏิรูปคงต้องมองไปสู่อนาคตแหละ
ครับ
ครับ
สิบปียี่สิบปีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
เรื่องแรงงานไทย
ฮะ
ซึ่งผมว่าไม่ได้ยากเย็นเพราะมันมีตัวแบบให้ดูในประเทศต่างๆที่เขาไปข้างหน้าเอาเช่นแรงงานประมง
ครับ
อืม
ผมได้สอบถามผู้รู้ทั้งหลายว่าแรงงานประมงในยุโรปเขาทำงานกันยังไง
อืม
อืม
เขาบอกใช้เครื่องมือจับปลาที่ทันสมัย
ครับ
อย่างแรงงานเขาใช้สี่สิบก็จะเหลือสิบเท่านั้นเอง
อืม
ฮะ
เนี่ยที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เรื่องการเพิ่มความสามารถในการผลิตเรื่องผลิตภาพแรงงานเรื่อง
ฮะ
productivity เนี่ย เป็นเรื่องที่เราต้องปฏิรูปไปสู่อนาคตโครงสร้างการทำงานต่างต้องไปสู่ตรงนั้นอันนี้ถือว่าจะเป็นการปฏิรูป แต่ถ้ามองว่าเออครับ
คือดังนั้นดังนั้น ทานโทษทานโทษกับท่านครับการที่ท่านนายกตู่นะได้ตั้งให้ดรวิษณุกับท่านท่านสุวพันธ์นี่เป็นตัวเชื่อมประสานกับทางสปชสนชนี่แสดงว่ามันมีปัญหาอย่างที่ท่านกำลังพูดเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากหรอกครับเพียงแต่ท่านนายกเพียงบอกว่า
ฮะ
ทางกระทรวงกลาโหมได้ทำต้นแบบมาสิบเอ็ดด้านให้ไว้แล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานนะ
อ่าอ่า
การปฏิรูปควรจะสตาร์ทจากสิ่งที่ได้ศึกษาเอาไว้แล้ว
อ๋
อืม
เพราะตอนที่กลาโหมทำเนี่ยไม่ใช่ความคิดของกระทรวงกลาโหมเป็น
อ
ครับ
ใช่
กรอบความเห็นร่วมของทุกฝ่ายที่มาเสนอไว้
อืมอืม ครับ
ก้าวตัวนั้นน่ะเริ่มต้นปฏิรูปแล้วไปหาข้อมูลประกอบเพิ่มเติม
ครับ
อืม
ท่านกังวลว่าถ้าเกิดบางท่านน่ะคิดเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ย
อืมอืม
มันก็จะเสียเวลาแล้วก็
อืม
คือเรามีกรอบเวลาตามที่คอสชวางรถแบบไว้ไงครับ
ครับ ถ้าฟังตามนี้แล้วก็ดูแล้วอาการก็น่าเป็นห่วงอยู่อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อ๋อแหมแต่คุณถนอมคุณสำราญต้องทราบดีความเห็นหลากหลายของประชาชนมันมันนำไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้น
แต่ต้องอดทนต้องอดทนว่างั้นนะท่านนะ
ครับ
ครับก็ตอนนี้เป็นช่วงที่ยังยังฟังความเห็นกันอยู่ก็คงหลากหลายผมว่าดีนะบรรยากาศเราก็ใครคิดอะไรก็เสนอกันมาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวสรุปกันจนให้จนได้นะครับ
อ่า โอเค ครับครับ อ่ะครับครับขอบพระคุณมากครับท่านสุรศักดิ์ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พลเอกสุรศักดิ์นะฮะ
กาญจนรัตน์
บิ๊กเต่าบิ๊กเต่านะครับอดีตปลัดกลาโหมวันนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
ครับ
แล้วก็ยังเป็นยังสวมหมวก ประธานสำนักงานปฏิรูปและปรองดองของของคสชนะ
ฮะ ซึ่งเคยทำเคยรับฟังความคิดเห็นไว้อะสิบเอ็ดด้าน
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ส่งให้กับสปช.แล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
สิบเอ็ดด้าน ผมยังมีเป็นปึกเลยยังอ่านไม่จบเลยคุณถนอมของกลาโหม
นะฮะ ก็ตอนนั้นตอนสปช.ไปรายงานเขาก็แจก คนละปึกเนี่ยฮะ
โอ้หลายเล่มหลายเล่มนะเออ
หลายเล่มมากตอนนั้นคือสิบ สิบเอ็ดเล่มอ่ะ
อ่าแต่ปัญหาด้านที่ท่านบิ๊กเต่าพูดเนี่ยคือผมเข้าใจ
สิบเอ็ดด้านอ่ะ ครับ
ว่าเดี๋ยวนี้สปชนะหรือแม้กระทั่งสนชนะ
ฮะ
ก็ไปล้วงลึกจากกระทรวงมาอีกแล้วก็เอาข้อเสนอของกระทรวงเนี่ยมา มาต่อยอดมาทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ท่านบอกบางครั้งก็เสียเวลา
อืม
ต้องเอาที่ศึกษาไว้แล้วไปต่อยอดเลย
ครับไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่
นะ เออ
นะฮะ
อันนี้ก็ฟังดูแล้วนี่ดูแล้วมี something อยู่มีบางปัญหาบางประการอยู่
ครับ สุดท้ายนี่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับคุณสำราญนะครับในช่วง สองสาม วันมาเนี่ยนะครับ
ฮะ
หลังจากที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้เชิญเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยเข้าพบ
ครับ
นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
อืม
มาถามถึงเรื่องกรณีนายตั้งนะครับ ที่ได้รับสถานภาพให้ลี้ภัยที่นิวซีแลนด์
นายเอกอะไรนะ
เอกภพเหลือรา
เหลือขอเหลือรา
น่าจะเหลือขอตอนนี้ฮะไม่มีคนขอนะครับ
อ้าวเหรออ๋อ
แล้วก็ได้รับการรับรองจากสำนักงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์
ใช่
ประเทศไทยนะ
ใช่
นะครับว่าให้เป็นผู้ลี้ภัยที่ประเทศนิวซีแลนด์
ครับ
นะครับ ซึ่งปรากฏว่าพอเรื่องนี้ถูกถามอย่างเป็นเรื่องเป็นราวจากทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยถามไปทางทูต ของ นิวซีแลนด์แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นี่แหละเป็นคนทำเรื่องให้กับนายตั้งหรือเอกภพเหลือราให้ไปลี้ภัยที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้
อืม ครับ อืมอืม
มันก็เลยทำให้คนไทย กลุ่มหนึ่งที่เคยบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ให้กับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเพื่อเอาเงินเหล่านี้นะครับไปช่วยเหลือดูแลผู้หญิงและเด็กที่เป็นผู้ที่ลี้ภัยสงครามลี้ภัยทางการเมืองจริงๆเนี่ยนะฮะ นะครับได้ใช้ได้อยู่ดูแลอยู่เนี่ยเขาถามเรื่องนี้ไปว่าทำไมถึงไปให้ สถานภาพกับนายตั้ง
อืม
หรือเอกภพนะครับเขาก็ตอบมาว่าเขาก็อ้างหลักการของเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนไทยกลุ่มหนึ่งก็เลยงดบริจาคเงินให้กับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์
อืม
นะครับได้มีการเผยแพร่เรื่องนี้กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและผมก็เข้าไปดูที่ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับเขาได้ให้เหตุผลนะครับถึงการที่ ว่าเขา จะช่วยเหลือคนในกรณีใดอย่างไรบ้างนะฮะ นะครับ
ก็ดูแล้วก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาจากคนไทยนี่มากขึ้น
มีปฏิกิริยาใช่มีปฏิกิริยา
อ่า ก็คือว่าต่อไปนี้ หนูเดียนไม่บริจาคแล้ว
ฮะ
นะถ้า ยู เอ็น ซี อาร์ ยังเอาไปทำแบบเนี้ย
ครับ
นะ
คือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นี่เขานี่ในในหน้า Facebook ของเขาเลยนะครับวันนี้ใครเข้าไปดูก็จะเจอนะครับเขาอ้างถึงอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยปี สองพัน อ่า ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับนิยามคำว่าผู้ลี้ภัยหมายถึงบุคคลที่มีสาเหตุจากความหวาดกลัว
อืม
เนื่องจากถูกประหัตประหารด้วยเหตุผลด้านเชื้อชาติศาสนาสัญชาติ
ครับ
สมาชิกกลุ่ม กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะหรือความคิดเห็นทางการเมือง ต้องอาศัยนอกประเทศของตนเองและไม่ได้รับความคุ้มครองจากประเทศของตน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับ ไม่เคยแสดงความคิดเห็นหรือหรือ ไม่เคยแสดงความคิดเห็นต่อสถานภาพบุคคลใดไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ลี้ภัยหรือไม่ นะครับอันนี้ข้อมูลเขาแต่เขาพยายามจะอ้างเหตุผลอย่างที่บอกนะครับอ้างเหตุผลเชื้อชาติศาสนาสัญชาติสมาชิกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะนะครับหรือความคิดเห็นทางการเมือง
อืม
แล้วก็ต้องไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ
อืมอืม
นะฮะอันนี้ก็เลยถูกตั้งคำถามจากคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับแล้วแน่นอนพอเรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
บก.ลายจุด
นายสมบัติบุญงามอนงค์
เขางับประเด็นเลย
อืม
เขาบอกเลยว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามีคนไทยกี่รายที่งดบริจาคแสดงตัวมา
อืม
เอาใบเสร็จมาให้ดูเลย
ครับ
คือท้าทายเลย
ท้าทายเลย
ท้าทายแต่เราผมก็ผมเองผมก็โพสต์เข้าไปใน
อ่า
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับวันนี้เช้านี้ก็ถามว่าที่ท่านให้สถานภาพไปเนี่ยนะครับท่านไม่คิดถึงคนไทยที่เคารพรักต่อสถาบันสูงสุดบ้างเลยหรือ นะครับเพราะว่าการกระทำของนายเอกภพนี่เหยียบย่ำหัวใจคนไทยอย่างที่สุดเลยนะ
ครับ
แล้วคุณก็ไปรับรองเขาและให้เขาไปอยู่ในประเทศ ที่ ที่อยู่สบาย นะครับแล้วทำให้เรื่องเหล่านี้มันก็คาราคาซังอยู่สำหรับประเทศไทยต่อไป
ครับเรามีเวลากี่นาทีหมดแล้วเหรอ
นะครับ อ่าก็หมดเวลาแล้วล่ะครับ
เอาหมดแล้วเหรอ
อ่านะฮะ
นะก็อย่างนี้นะฮะเรื่องการเมืองก็วันนี้ติดตามการถอดถอน วันนี้ภายในเที่ยงนะคุณถนอม
ครับ
สนชที่จะไปตั้งคำถามต่อการถอดถอนนี่ก็กรณีคุณนิคมสมศักดิ์ก็หมดเที่ยงวันนี้
หมดเขตวันนี้เที่ยง
พรุ่งนี้เที่ยงสิบสาม ใครจะถามเรื่องยิ่งลักษณ์ก็หมดเขตพรุ่งนี้
ครับ จะถามทำไมฟังดูคุณยิ่งลักษณ์ไม่มานะให้ถามอ่ะ
อ่าไม่แน่เขาอาจจะมานะฮะถ้าไม่มาก็
ฮะ
ก็แล้วแต่
มาไม่มานี่ถ้าที่ฟังก็คือว่าทนายทีมทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เขาจะประชุมกัน
วันนี้
อ่าจะประชุมกัน
จะหารือประเมินดูว่าที่พูดมามันกระจ่างชัดแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ได้แล้ว
ตีหัวเข้าบ้านแล้ว
เออแล้วก็ไม่ต้องมาที่คือคุณอะไรเนี่ยที่ที่เรื่องถุงเงินสองสองล้านอ่ะ
เอ่อ
คุณอะไรฮะ
คุณ
คนนั้นคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็คนนั้นแหละเป็นคนพูดหลักแล้วก็คุณสมคิดเชื้อคง ก็พูดพรรคเพื่อไทยนะก็พูดในลักษณะว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่จำเป็นจะต้องไปชี้แจงต่อกรรมาธิการต่อสนชแล้ว
ครับ
นะครับเพราะงั้นก็ต้องติดตามดูนะครับ
ติดตามดูนะฮะก็
สำคัญว่าพี่รานะสำคัญว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมาหรือไม่มาไม่สำคัญเท่ากับว่า สนชนั่นแหละ
คิดยังไง
คิดอย่างไรเขาไม่มาให้คุณถามแล้วคุณจะลงมติอย่างไร
ครับ
วันนี้ถ้าลงมติไม่ถอดถอนด้านหนึ่งก็บอกว่านี่คือการนิรโทษกรรมนะ
ผมผมเรียนตรงๆนะนี่เป็นในเชิงข่าวสารนะ
ฮะ ครับ
เราไม่ได้อะไรต่างๆนะ ข่าว ที่ข้อเท็จจริงคือนาทีนี้คสช.โดยเฉพาะลุงตู่นี่เครียด
ครับ
เรื่องประเด็นการถอดถอนนี่แหละ
อืมผมขอขอสุดท้ายเลยพี่รานขอไทยโพสต์แป๊บเดียว
ไทยโพสต์นะฮะ
ขอสรุปเรื่องนี้เลยของลุงเปลวเลย ที่บอกว่าเครียดเนี่ยนะ ลุงเปลวบอกงี้ฮะ ลุงเปลวสีเงินบอกว่าสนชตัดสินยิ่งลักษณ์สมศักดิ์นิคมแบบไหนรัฐบาลคสชก็จะเป็นแบบนั้นครับ
ถูกต้อง
ชัดไหมครับ
นะพูดอีกถูกอีกนะ <laughs> เราเห็นด้วยนะอ้าวกดไลค์ให้ลุงเปลวหน่อย
<laughs> กดไลค์เลยกดไลค์เลย
อ่าแล้วก็ส่วน
ตัดสินแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นล่ะครับ
กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะเริ่มรายมาตราวันนี้
ฮะ
ตั้งเป้า ยกร่างให้ได้วันละสี่มาตรา
ครับ
นะ
วันนี้เขาเริ่มนับหนึ่งแล้วนะ
หมดเวลา นับหนึ่ง
อ่าเอาละครับเราก็นับหนึ่งกับการทำรายการคู่กันในวันนี้ด้วย
ครับก็ทดลองงานกันทักสามสัปดาห์
นะครับ ฮะ
probation
ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ